ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินเพื่อขอรับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ระดับประถมศึกษา รุ่นที่สอง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยความยินดียิ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง กิจกรรมที่หนึ่ง การทดสอบความรู้สึก ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประสาทรับสัมผัสในร่างกายของเรา เช่น ผิวหนัง และผิวหนังแต่ละส่วนรับรู้ความรู้สึกที่แตกต่างกัน กิจกรรมที่สอง ไม่เห็น ไม่ได้ยิน เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้สายตาและหูในการระบุทิศทางและตำแหน่งต่างๆ ถ้าเรามองไม่เห็นหรือไม่ได้ยินเสียงต่างๆรอบตัว ก็จะทำให้เกิดปัญหาในการใช้ชีวิตประจำวัน กิจกรรมที่สาม การได้รับกลิ่น เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ประสาทสัมผัสในการรับรู้กลิ่น โดยการชิมรสหรือการดมกลิ่น ซึ่งเราสามารถรับรู้รสชาติได้หลากหลาย เช่น รสหวาน เค็ม เปรี้ยวเผ็ดเป็นต้น
วันนี้จะมาทำกิจกรรมอะไรคะ
กิจกรรมที่สี่ การปรุงรส เรียนรู้เกี่ยวกับการรับรู้รสชาติของอาหาร และการรับรู้ปริมาณของสาร
ลงมือได้เลยค่ะ
ในแต่ละรสชาติ เช่น เราสามารถบอกได้ว่า
ถ้วยแรกใส่ปริมาตรเท่าไหร่คะลูก
รสชาติที่เรารับรู้นั้นมีรสชาติหวาน เพราะมีน้ำตาลผสมอยู่
ถ้วยที่สองค่ะ
กิจกรรมที่ห้า ความสูงของฉัน ได้เรียนรู้เกี่ยวกับความสูงของเรา
ตักให้ปริมาตรเท่ากันนะคะต่อไปถ้วยที่สามค่ะ
และความสัมพันธ์ของส่วนต่างๆในร่างกาย เมื่อเราอายุมากขึ้น เราก็จะมีความสูงเพิ่มขึ้น และแต่ละคนมีความสูงแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่าง เช่น กรรมพันธุ์ อาหาร การออกกำลังกายเป็นต้น
ด้วยเลยค่ะ ให้มันละลายเข้ากันค่ะ
กิจกรรมที่หก ลายนิ้วมือ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับลายนิ้วมือของตนเอง และแต่ละคนมีลายนิ้วมือเป็นเอกลักษณ์ของตนเอง เราสามารถระบุตัวตนได้จากลายนิ้วมือ กิจกรรมที่เจ็ด โครงกระดูก ได้เรียนรู้เกี่ยวกับกระดูก เป็นอวัยวะที่อยู่ภายในร่างกาย แต่ละส่วนในร่างกายของคนเรา ซึ่งมีส่วนสำคัญในการเคลื่อนไหวร่างกาย เราควรดูแลรักษาไม่ให้กระดูกแตกหรือหัก กิจกรรมที่แปด มือยาง ได้เรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะรูปร่างของมือและนิ้วมือ การจำลองสร้างมือจากถุงมือยางในลักษณะต่างๆกัน ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง กิจกรรมที่หนึ่ง การสร้างเรือ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการออกแบบเรือกระดาษเป็นรูปทรงต่างๆ และเรือรูปแบบใดที่สามารถบรรทุกสิ่งของได้โดยไม่จม กิจกรรมที่สอง ทุ่น ได้เรียนรู้และออกแบบการทดลองสร้างทุ่นเพื่อลอยน้ำและประโยชน์จากการใช้ทุ่นในการเดินเรือ กิจกรรมที่สาม การฉีดน้ำ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการออกแบบการทดลองเพื่อทดสอบการไหลของน้ำจากกระบอกฉีดน้ำที่เจาะรูในรูปแบบต่างๆ กิจกรรมที่สี่ ท่อส่งน้ำ ได้เรียนรู้การออกแบบการทดลองการไหลของน้ำจากการประดิษฐ์ท่อส่งน้ำ และได้นำสิ่งที่ได้เรียนรู้มาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน
มีรอยรั่วไหมล่ะ
เช่น การรดน้ำต้นไม้โดยการทำท่อส่งน้ำ กิจกรรมที่ห้า ทะเลในกล่อง ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างแบบจำลองการเกิดคลื่นจากวัสดุและอุปกรณ์ที่หาได้จากท้องถิ่น กิจกรรมที่หก ภาพสะท้อน ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเกิดภาพสะท้อนที่เกิดขึ้นในน้ำและปัจจัยต่างๆ ที่ทำให้เกิดภาพสะท้อน กิจกรรมที่เจ็ด เปียกและเย็น ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการรับรู้การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิโดยใช้เครื่องมือวัดและโดยใช้ผิวสัมผัสจากร่างกาย รับรู้ความรู้สึกเปียก เย็น กิจกรรมที่แปด การวิจัยเกี่ยวกับพืช เรื่องปัจจัยที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช ได้เรียนรู้เกี่ยวกับส่วนต่างๆของพืช และปัจจัยที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช